กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกม TRAHA Global นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมาในแนว MMO ไม่มี auto การต่อสู้ให้นะครับเกมนี้เล่นเองของจริงครับ ซึ่งจริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยเปิดให้บริการที่เกาหลีมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะครับก็มีหลายส่วนเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดที่มันเด่นๆของเกมนี้เลยกันแล้วกันนะครับอย่างเช่นเกมนี้ไม่มีระบบอาชีพเพราะว่าตัวละครของเราเนี่ยจะใช้อาวุธอะไรก็ได้แต่ในช่วงต้นเนี่ยเราจะเลือกได้แค่2อาวุธจากทั้งหมด7ชนิดด้วยกันนะครับส่วนกิจกรรมต่างๆก็มีค่อนข้างเยอะครับอย่างเช่นระบบแบ่งฝ่ายมาถึงท่านผู้ชมจะต้องเลือกเลยว่าจะอยู่ฝ่ายไหนนะครับแล้วมันก็จะมีกิจกรรมที่จะให้2ฝ่ายเนี่ยเข้ามาต่อสู้กันนะครับไม่ว่าจะเป็น Battleground ที่แบบว่าแบ่งฝ่ายฝั่งละ 7-8 คนแล้วก็มาสู้กันหรือไม่ก็อยู่ในบางพื้นที่ครับถ้าเจออีกฝ่ายหนึ่งขึ้นหัวแดงก็หวดกันได้เลยครับ ส่วนเสริมอื่นๆของเกมนี้ก็จะมีพวก life skill ครับเช่นตกปลาขุดแร่เก็บไม้ทำอาหารอะไรแบบนี้ครับนอกจากนี้ยังมีพวกกาชาปองเปิดหาสัตว์เลี้ยงเปิดหาการ์ดที่เอาไว้ติดตั้งให้ตัวละครแล้วตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นด้วยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปรีวิวของจริงเลยก็แล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนสร้างตัวละครครับเขาจะให้เราเลือกว่าเราอยู่ฝ่ายไหนนะครับก็คือเอาไว้ทำสงครามระหว่างฝ่ายนั่นเองครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันละกันเนาะ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราสร้างตัวละครนะครับซึ่งก็จะมีตัวละครทั้งหมด4ประเภทด้วยกันก็คือผู้หญิงที่โตแล้วนะครับแล้วก็จะมีผู้หญิงที่ออกแนวโลลินิดนึงก็คือจะตัวเล็กๆหน่อยอย่างนี้ แล้วก็มีผู้ชายนะครับก็อันนี้ก็คือค่อนข้างสมส่วนนะครับแล้วก็มีผู้ชายอีกแบบหนึ่งก็คือค่อนข้างกำยำนะครับตัวใหญ่อะไรแบบนี้ซึ่งเราก็สามารถที่จะตกแต่งหน้าตาตัวละครแล้วก็ทรวดทรงองค์เอวได้หมดเลยนะครับ สำหรับอาชีพของตัวละครไม่มีให้เลือกนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนอาวุธได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของการแต่งหน้าทำผมก็ทำได้ค่อนข้างละเอียดนะครับมันจะมีทั้ง preset ให้แล้วก็การแบบว่าให้เราเลื่อนตำแหน่งของคิ้วเคิ้วตาเตออะไรเงี้ยสีรูปแบบประเภทอะไรเงี้ยก็คือเรียกได้ว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับทรงผมก็ยังได้เห็นครับมีเป็น10เลยนะฮะเปลี่ยนได้หมดนะครับตรงนี้ ส่วนสรีระร่างกายก็เปลี่ยนได้นะแบบจะนมใหญ่จะหัวใหญ่อะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับจะก้นใหญ่ก็คือทำได้หมดอะนะมันก็จะมีให้เราปรับนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นน่าเสียดายครับไม่มีชุดชั้นในให้ดูแล้วนะครับก็คือจะมาเป็น preset แบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับเขาก็จะมีการสอนใช้อาวุธการต่อสู้เบื้องต้นนะครับก็อันแรกนี่คือจะเป็นดาบคู่นะครับก็จะมีเรื่องของการเก็บเกจด้วยนะครับก็คือไม่สามารถใช้บางท่าได้จนกว่าจะเก็บเกจก่อนอะไรเงี้ยเนาะซึ่งการเก็บเกจก็คือการโจมตีโดยใช้ skill เนี่ยแหละครับมันก็จะมีบอกนะครับแล้วก็บางท่าเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ที่พิเศษด้วยอย่างเช่นท่านี้มันจะเพิ่มความแรงได้ถ้าเกิดเรากดค้างเอาไว้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่คือดาบคู่นะเบื้องต้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเบื้องลึกเนี่ยเราจะต้องไปเล่นของจริงก่อนนะครับ ส่วนต่อมานะครับเขาจะให้เราเปลี่ยนอาวุธเป็นนักเวทนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเกมนี้มันมีอาวุธค่อนข้างหลากหลายนะครับมีตั้งแบบ 6-7 ชนิดเนี่ยสำหรับนักเวทก็แน่นอนครับโจมตีระยะไกลเนาะเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างดูดีเลยครับ ส่วน skill ฟ้าผ่าอันนี้โดนหลายตัวนะครับ แล้วก็การกดเนี่ยต้องกดแบบแนวดนตรีด้วยนะ คือกด skill เสร็จปั๊บกดอีกครั้งหนึ่งให้มันแบบใกล้ๆกับจุดที่เขาแนะนำครับ มันจะสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงเลยครับผม หลังจากนั้นเขาจะเปลี่ยนให้เรามาใช้ค้อนกับโล่นะครับ ก็นอกจากนี้เขายังสอนเรื่องการหลบด้วยนะ เกมนี้มันมีกลิ้งหลบนะครับ แต่ว่า cooldown นานนิดนึงนั่นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เวลาบอสใช้ skill ค่อยกดกันละกันเนาะ โอเค แล้วก็การต่อสู้นี้เขาจะบังคับให้เราแพ้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะ เมื่อจบช่วงต้นนะครับเขาจะให้เราเลือกอาวุธที่ชอบก่อนเลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 7 อาวุธด้วยกันนะครับ คือมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าอาวุธชิ้นนี้นะมันสายอะไร เช่นอันนี้คือสาย DPS แล้วก็ป้องกันใช่ไหมครับ อันนี้ก็ DPS แล้วก็ป้องกัน อันนี้ก็คือจะเป็น DPS ล้วนก็จะแรงกว่าไอ้2คนนี้ แต่ว่า 2 คนนี้มันป้องกันได้ไงถูกไหมแล้วก็จะมีนักเวทที่เป็นโจมตีแล้วก็สนับสนุนนะครับ นักธนูก็เช่นเดียวกันโจมตีแล้วก็สนับสนุน ส่วนอันสุดท้ายก็คือจะเป็นเคียวนะครับ ก็จะเป็นโจมตีแล้วก็ป้องกันนั่นเอง อันนี้ก็คือช่วงแรกเนี่ยเราจะเลือกมาได้แค่อันเดียวก่อนนะครับ ส่วนอาวุธอันต่อมาเนี่ยเล่นไปประมาณเลเวล5เราก็จะเริ่มได้แล้วครับ คือเราจะต้องเล่นไปเรื่อยๆอ่ะผ่านเนื้อเรื่องผ่าน quest ไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะให้เราเนี่ยมาเลือกอาวุธที่เราต้องการจะเล่นเป็นอันดับต่อๆไปนั่นเองครับ หลังจากนั้นครับเราก็ทำ quest กันนะครับ โดยการทำ quest เกมนี้คือเรากดที่บริเวณด้านขวาได้เลย มันจะเป็นระบบ auto quest ครับ ก็คือกดปุ๊บมันก็จะเดินไปให้แบบนี้เลย แต่ว่าการต่อสู้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเขาบอกว่าเขาเอาออกไปแล้วนะ และช่วงแรกที่ผมลองเล่นดูเนี่ยมันก็ไม่มีการ auto ต่อสู้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นเองนะครับ เพื่อความเร็วในการเล่นช่วงต้นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยไปรับของรางวัลที่จดหมายได้เลยนะครับ คือมันจะแจกของมาเป็นจำนวนมากทั้งสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ครับ กดรับทั้งหมดได้เลยครับ แล้วกด confirm นะฮะ แล้วเนี่ยเขาจะดีดมาที่หน้าจอนี้ใช่ไหมครับ กด Quick Link เลยก็ได้ครับ มันก็จะพาไปแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของระบบสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยเราก็สามารถกด register ได้เลยนะครับ ก็ไอตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มค่า CP ให้เราด้วย คือมันเพิ่มความสามารถให้เราด้วยเห็นไหมครับ มันเลยทำให้เราเล่นช่วงต้นง่ายขึ้น แล้วดูด้านบนครับ ก็คือจะเป็นตัวของสัตว์ขี่ที่เขาให้มาโคตรเท่เลยนะ เท่มากเลยนะครับ แล้วก็สามารถกด register ได้เหมือนกันครับอันนี้ เวลาที่เราจะเรียกสัตว์เลี้ยงก็ดูด้านขวาล่างนะครับ เออไม่ใช่สัตว์เลี้ยงขอโทษสัตว์ขี่เนาะ เนี่ยก็สามารถเรียกได้ครับ แล้วเวลาเราเดิน auto quest ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะขี่อัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นช่วงแรกแนะนำให้รับของรางวัลก่อนนะครับ ก็จะได้แบบสัตว์ขี่สุดเท่แบบนี้เลย พร้อมกับสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักด้วยครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะต้องทำ quest ต่อสู้นะครับ มันก็จะมีบอกอยู่แล้วครับ บนหัวของศัตรูเลย แล้วมันก็จะเดินมาให้บริเวณนั้นด้วยนะ ว่ามันมีศัตรูอะไรที่เราจะต้องสู้นะครับ ก็ชิวๆไปครับช่วงแรกครับ สบายๆครับ เจอแค่พวกกิ้งก่าธรรมดาธรรมดา เมื่อท่านผู้ชมเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ เราจะไม่สามารถทำ quest หลักได้เพราะว่าพลังของเราไม่เพียงพอครับ ก็ต้องไปเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆก่อนนะครับ อย่างเช่นการทำ quest อื่นๆนะครับ เราสามารถเช็คได้ที่ตัว option นะครับ แล้วก็ไปที่ระบบ mission มันก็จะมีพวก quest ประจำวันให้เราทำนะครับ ก็วันหนึ่งเนี่ยจะทำได้ทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีพวก side quest ให้เราทำด้วยนะครับ วันหนึ่งก็ทำได้ 7 ครั้ง เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่ารับแล้วก็ไปทำให้เรียบร้อยครับ ส่วน side quest ก็จะคล้ายๆกับตัวของ Daily Quest นั่นแหละครับ แต่ว่ามันสามารถ repeat ได้ พูดง่ายๆคือสามารถที่จะทำได้ 7 ครั้งเลยก็ได้นะ คือวันหนึ่งมันทำ quest ไออันเนี้ยได้ 7 ครั้งนะครับ แต่ถ้าเป็น Daily มันได้แค่ 5 ครั้ง ซึ่งแน่นอนว่า quest พวกนี้เราก็ต้องเล่นเองนะจ๊ะไม่มี bot ไม่มีอะไรให้ทั้งสิ้นนะครับ เอาล่ะเรามาดูกิจกรรมอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรให้ทำบ้างนะครับก็ถ้าเกิดเราเปิดเมนูขึ้นมานะครับดูด้านซ้ายเราก็จะเจอตัวนี้เลยครับ dungeon ครับผมซึ่ง dungeon เนี่ยก็จะมีทั้ง dungeon ส่วนตัวนะครับเอาไว้ลงฟาร์มหาทรัพยากรเห็นปะมันจะคนละ dungeon มันก็จะได้ทรัพยากรแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็มันจะมีระดับความยากด้วยนะ ส่วนอันนี้จะเป็น co-op dungeon นั่นเองครับลงได้4คนนะครับแล้วก็สุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ very hard ครับก็คือพลังเนี่ยมันต้องการเยอะมากเลยงั้นเดี๋ยวผมลง dungeon แบบ co-op ดีกว่าเนาะลงได้4คนนะครับเมื่อเราหาห้องนะครับเขาก็จะมีให้เราเลือก role นะครับว่าเราจะต้องการเลือก role ไหนนะครับซึ่งผมก็เลือกได้ทั้งโจมตีกับ support ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมเลือก role ที่เป็น attack กันแล้วกันครับ เข้ามาแล้วก็เจอแมงมุมเลยครับใส่ยับกันก่อนเลยกันแล้วกันครับเหมือนกับว่าบางคนเขายังโหลดไม่เสร็จอ่ะ <laughs> ต้องรอหน่อยครับศัตรูเลือดค่อนข้างเยอะเลยครับ 50,000 นะครับก็สมควรแล้วที่ต้อง co-op นะครับไม่งั้นนี่ใช้เวลาในการสู้นานแน่นอนครับ เมื่อสู้ไปแป๊บนึงครับก็มีบอสออกมานะครับเป็นบอสที่ค่อนข้างสวยครับ เลือดของเธอมีราวๆ500,000นะครับแล้วก็ skill ก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับคือมันจะมีอาณาเขตบอกชัดเจนเลยนะว่า skill ของเธอจะโจมตีลงตรงไหนครับโชคดีที่เรามีตัวแท้งมาด้วยครับเขาก็เลยสามารถที่จะยั่วยุนะบอสให้ส่วนใหญ่ไปตีเขาได้ครับแต่บางทีมันก็หันมาตีผมเหมือนกันเห็นไหม เพราะฉะนั้นจะใช้ skill อะไรก็ดูดีๆครับอย่าพยายามใช้ skill ขาตายครับผม โอเคครับเมื่อเราจัดการบอสได้แล้วนะฮะก็ตามนี้ครับผมใช้เวลาเล่นไม่นานนะแป๊บเดียวเองอุ้ย มีของสีน้ำเงินด้วยโอ้เยี่ยมไปเลยแล้วก็ได้กล่องสุ่มอีกกล่องหนึ่งครับ ส่วนกิจกรรมต่อไป Battle Ground นะครับอันนี้คือจะเป็น8 versus 8 นะครับแล้วก็จะแบ่งเป็น2ฝ่ายด้วยนะครับโอ้โหน่าสนใจมากเลยลองกด Start Queue ดูเลยกันแล้วกันนะครับดูซิว่าจะหาห้องได้ไหม Battle Ground เนี่ยเราจะต้องทำการปกป้องตัวเหมือนกับ NPC ด้วยนะแล้วมันก็มีการคำนวณคะแนนจากการฆ่าศัตรูด้วยนะครับเพราะนั้นก็คือต้องดู2อย่างครับ ดูคะแนนแล้วก็ดูราชานะครับเรียกว่าราชาได้ไหม <laughs> คือเรียกราชาได้เปล่า อันนี้ต้องระวังนะครับศัตรูมันจะเข้ามาด้านข้างแบบนี้เนี่ยครับ ไม่เข้าล้มไปก่อน อุ้ยโอ้โหมี teleport ไปนู่นแล้วไม่เป็นไรครับอันนี้มันมาด้อมๆมองๆนี่ไงมันเอาละมันเอาละ ล้มไปก่อน เอาดิ เอาดิแตกแน่นอนแบบนี้ เรียบร้อยครับผมจัดการได้ครับผมว่าผมเป็นคนเฝ้า ตัว NPC ของเราดีกว่าแต่ว่า NPC ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ค่อยมีใครไปหล่อยเลยฮะผมว่าผมอาศัยจังหวะเผลอเนี่ยแหละครับเข้าไปเล่นศัตรูที่มันเป็นบอสดีกว่าเนาะ ต้องเอาคะแนนบ้างอ่ะ แต่บอสมันเก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ผมจะตายเพราะบอสเอาจริงๆ <laughs> ไม่ไหวว่ะ มาดูบรรยากาศตอนต่อสู้ช่วงชุลมุนกันบ้างครับ บอสเบิร์ดนี่ไม่เอาละเอาความมันอย่างเดียว เออ มาดิมาดิมาดิ โอ้ยถอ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 ย โอ้พวกเราตายกันหมดเลยว่ะโอ้โหโดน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 เจ็บอยู่เจ็บอยู่ เจ็บอยู่เจ็บอยู่ ผมต้อง debuff ศัตรูให้มันล้มบ่อยๆ โอเคชนะเรียบร้อยแล้วครับผมคือเวลาหมดแล้วนะครับฝ่ายเราฆ่าศัตรูได้มากกว่าคือมันไม่สนใจนะว่าไอตัวเลือดของ NPC เหลือเยอะแค่ไหนนะถ้าเกิดว่าเราเอา NPC ไม่ลงเนี่ยก็มาสู้กันน่าจะสนุกกว่า ส่วนนั้นต่อไปเป็น arena นะครับซึ่งอันนี้จะมีทั้ง 1v1 แล้วก็ 3v3 นะครับตอนนี้ผมลงได้แค่ 1v1 อ่ะเดี๋ยวเอาบรรยากาศให้ดูกันละกันเอาล่ะมาถึงผมล็อกเป้าก่อนเลยละกันยิง skill หนึ่งไปก่อน เอายังด้อมๆมองๆกันอยู่ ไม่รู้ทำอะไรผมหลบก่อน ทำให้ศัตรูล้ม โอเคล้มเยี่ยม stun ต่อ ทำไมผมอัดเขาไม่ค่อยเข้าเลยวะทำไมเขาเก่งขนาดนี้แล้วทำไมเขาอยู่นิ่งๆอ้าวเสร็จผมสิ <laughs> เหมือนเขาไม่เล่นน่ะเขาอ่อนให้ผมอ่ะ อุ้ยเขาใช้ skill ของสัตว์เลี้ยงใช้บ้าง โอ้โหล้มอย่างแรง เน้นให้ล้มไว้ก่อน ในท่าใหญ่ไป โอ้ยถ้าเกิดเขายิงกับผมตั้งแต่แรกนะผมตายไปนานแล้วอ่ะนี่เขาแบบอ่อนให้ผมไง อุ้ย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 โอ้โห จะตายแล้วผม วัดกันไปวัดกันไปอุ้ยผมล้มผมล้ม เอ้ยนิดเดียว โอเค โอ้โหเป็นการชนะที่หืดขึ้นคอครับถ้าเขาไม่อยู่นิ่งผมก็คงไม่ชนะเนาะ <laughs> แล้วก็จะมีด้านล่างบริเวณเนี่ยครับเนี่ยก็คือจะมีทั้งระบบกิลด์เดี๋ยวหากิลอยู่ก่อนกันละกันซึ่งกิลเนี่ยมันจะมีระบบ guild offering นะครับก็คือระบบ quest guild นั่นแหละลักษณะการทำก็คือไปหาของมาให้ตามที่กำหนดแค่นั้นแหละนะครับก็คือมา offering ไงครับก็คือมาบริจาคให้กิลอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็น quest กันไปอะไรอย่างงี้ก็จะได้รับ EXP กิลด้วยแล้วก็ได้รับแต้มกิลแต้มกิลก็เอาไว้ใช้จ่ายซื้อของได้ตรงนี้เห็นไหม เฮ้ยมีกล่องสุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยเนี่ยโหน่าสนใจเหมือนกันมีซื้อ buff ด้วยนะแต่ว่าอันนี้น่าจะต้องเป็นพวกหัวหน้ากิลใช้แต่ตังค์ดูดิ2 ล้านกว่านะครับแหมน่าสนใจเหมือนกันถ้ามีตังค์นะ ส่วนคนที่ต้องการที่จะออกกิลนะครับก็มาที่คำสั่ง manage guild ได้เลยมันก็จะมีคำสั่ง leave guild อยู่ตรงนี้ ไหนๆเมื่อกี้พูดถึงระบบกิลด์แล้วใช่ไหมครับขอพูดถึงระบบเพื่อนหน่อยกันละกันครับคือเพื่อนเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดเมนูขึ้นมาแล้วก็จะมีระบบเพื่อนอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเราก็สามารถที่จะค้นหาแล้วก็ add เพื่อนตรงนี้เลยก็ได้ หรือถ้าเกิดเรามาเล่นคนเดียวจริงๆอะไรเงี้ยเราไปดูที่ช่องแชทก็ได้ครับที่ชาวบ้านเขาแชทกันอยู่อ่ะเราก็คลิกที่ช่องแชทขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วเราก็คลิกใครสักคนหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะ add เขาอ่ะนั่นแหละคลิกเสร็จปั๊บดูด้านล่างตรงนี้เห็นไหมครับก็จะมีทั้งการชวนเข้าปาร์ตี้แล้วก็ add เพื่อนด้วยเห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดเราเจอคนเดินผ่านไปผ่านมาเราก็ add ได้เช่นเดียวกันครับคือเราคลิกได้เลยแล้วก็จะมีคำสั่งเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นการส่องขอ add เพื่อน add ปาร์ตี้อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งท้า PVP อะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับส่วนการดิวของเดียวของก็ไม่เห็นนะครับตลาดกลางก็ไม่เห็นนะครับไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ ส่วน faction เนี่ยก็คือจะเป็นสงครามฝ่ายใช่ไหมครับมันก็จะมีหลายกิจกรรมครับหน้าจอแรกนี่คือมันสรุปเฉยๆว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบอะไรงี้นะครับแล้วก็จะมีระบบ Battleground ที่เราเข้าไปก่อนอันนี้จำได้ไหมแล้วเดี๋ยวคะแนนมันจะเอามาประมวลผลกันทีหลังใครชนะมากกว่าน้อยกว่านู่นนี่แล้วก็จะมี War Supply อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับ quest guild นั่นแหละหาของไปส่งอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีอันสุดท้ายเป็น Conquest ซึ่งมันมาตามช่วงเวลาอันนี้อาจจะ test ให้ดูไม่ได้แต่ผมแอบเห็นประกาศอยู่นะว่ามันเหมือนก็จะมีบอสอะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเกิดในแผนที่อะแล้วมันก็ให้เรากดตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะพาไปยังสถานที่ที่มีสงครามอยู่นะครับคือเราจะต้องสู้กับฝ่ายสงครามด้วยไงไม่ได้สู้กับบอสอย่างเดียว ส่วนนั้นต่อมาอันนี้เป็น Kingdom นะครับอันนี้คือจะมี quest เหมือนกับ quest โลกมาให้เรารับอ่ะถ้าเกิดว่าเรารับแล้วก็ไปทำตามที่ quest บอกได้เช่นอันเนี้ยเขาให้เราไปฆ่า monster ใช่ไหมครับ50ตัวมันมีบอกเลยนะว่าจะ warp ลงไปเลยไหมซึ่งใน dungeon เนี่ยครับจะมีผู้เล่นอื่นอยู่ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าเป็นคนละประเทศกันนะครับชื่อเขาจะสีแดงก็คือสู้กันได้เลยในแผนที่นี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังไว้นิดนึงกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ใน dungeon เนี่ยครับเลเวลดีมากเลยนะถ้าเกิดว่าลากได้ก็ลากนะครับคือเลเวลมันดีมากจริงอ่ะแล้วมันมี quest ให้เราฆ่ามอน50ตัวเนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงเราก็สามารถฆ่าได้ก่อนที่เวลาจะหมดอยู่แล้วถ้าเกิดเราไม่เจออีกฝ่ายหนึ่งรุมสกรรมซะก่อนนะครับ สมมติว่ายาของเราหมดแล้วเราทำยังไงดีใช่ไหมครับเราสามารถกลับไปซื้อได้ที่เมืองนะครับและก็เราสามารถที่จะ save warp ไปด้วยนะสมมุติว่าผมกำลังสู้มอนตัวนี้อยู่อะแบบทำ quest อยู่อะไรเงี้ยขี้เกียจแบบเดินมาใหม่เรา save warp ได้นะดูด้านซ้ายบนเนี่ยมันจะมีคำสั่งเนี้ย แล้วก็ด้านขวาล่างครับมันจะมี register อยู่ แล้วเราก็เซตตั้งค่าได้นะครับว่าเราจะ register ว่าอะไรเผื่อแบบเรากลับเมืองไปแล้วไงจะได้ warp กลับมาตรงนี้ได้ ส่วนถ้าเกิดเราจะกลับเมืองจริงเนี่ยเรากดที่แผนที่โลกด้านซ้ายบนก็ได้แล้วเราก็เลือกเลยครับว่าเราจะไปโซนไหนนะครับก็อย่างเช่นตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็ไปที่เมืองเห็นไหมครับแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะมีคำสั่งให้เราเลือกครับว่าเราจะ warp ไปที่ไหนอะไรยังไงครับเมื่อเราเดินทางมาถึงเมืองนะครับถ้าเราไม่มั่นใจว่า NPC มันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยเราสามารถคลิกบริเวณนี้ได้นะด้านซ้ายบนเห็นปะที่เป็นขีดๆอ่ะ เนี่ยมันจะมีรายชื่อของ NPC ที่สำคัญสำคัญอยู่นะครับอย่างเช่นคนแรก Merchant เห็นไหมครับก็คลิกได้เลยแล้วมันก็จะเดินไปให้เราเลยครับมันก็จะมีพวกที่เอาไว้ขายของเนี่ยไม่กี่คนเท่านั้นเราลองคุยดูก็ได้ครับคนนี้ขายยาเปล่าอ้าวขายยาก็ซื้อได้เลยอะไรแบบนี้เป็นต้นส่วนของถ้าเกิดเราจะขายก็ขายได้นะเห็นไหมขายได้แล้วมีคำสั่ง buy back ด้วยในกรณีที่เราแบบว่าขายผิดอะไรเงี้ย สำหรับเกมนี้มีระบบ Life Skill ด้วยนะ เราสามารถที่จะตกปลาได้ครับ ถ้าเกิดเจอสัญลักษณ์แบบนี้นะ คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือคลิกตรงนี้ก็ได้ มันก็จะดีดหน้าต่างขึ้นมาว่าเราจะตกปลาทั้งหมดกี่รอบนะครับ ก็อันนี้ผมตก 3 รอบกันละกัน ตัวนี้คือพลังงานนะ เดี๋ยวค่อยชี้ให้ดูกันละกัน กดไปเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราจะตกเนี่ย คือมันมีทั้งตกเองกับ auto อย่างนี้คือ auto นะครับ ปล่อยเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะตกได้เอง แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะตกเองก็คือคลิกตรงนี้ แล้วก็มันจะเป็นมินิเกมให้เล่นครับ แล้วก็ต้องแบบว่าคอยกดค้างแล้วก็ปล่อยค้างแล้วก็ปล่อย เพราะว่าถ้าเกิดเรากดค้างเกินไปอ่ะ มันจะเลยเกตครับเราต้องค่อยๆเลี้ยงอ่ะ ต้องเลี้ยงให้มันเกตอยู่ในบริเวณที่มันกำหนดให้ได้ พอเข้าใจใช่ไหมเออ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะ จะตกเองก็ได้หรือจะปล่อยบอทก็ได้ครับ นอกจากตกปลาแล้วครับ มีทำอาหารด้วยนะ เออนั่นก็คืออยู่เป็นหม้อไฟแบบนี้เลยนะครับ ก็คือคลิกที่สัญลักษณ์ได้เลยนะครับ มันก็จะมี 2 อัน อันขวานี่นั่งพักผ่อนเฉยๆไม่มีอะไร ต้องอันซ้ายนะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเลือกนะครับ ก็ทำอันนี้ไปเลยก็แล้วกัน เพราะช่วงแรกเนี่ยเรายังทำอย่างอื่นไม่ได้ครับ คือเราต้องมีทั้งวัตถุดิบแล้วก็ level skill ด้วย level skill ก็ได้จากการทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับทำทำทำนู่นทำนั่นทำนี่ไปเรื่อยๆนะครับ งั้นก็เดี๋ยวผมทำเลยก็แล้วกันเนาะ โอเค การทำเจ้าอาหารเนี่ยไม่ต้องอะไรมาก รอเวลาอย่างเดียวแค่นี้แหละ เดี๋ยวก็ได้แล้ว เสร็จแล้วเห็นไหมครับ เออเลเวลไอตัวการทำอาหารก็ขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างการเก็บพวกพืชพันธุ์ธัญญาหารกันบ้างนะครับ สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะ เมื่อเราเก็บเสร็จครับ ดูด้านขวาล่าง มันจะมีให้เรากดที่มันเหมือนกันอยู่อะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยเหมือนกันใช่ไหม โอเค เมื่อเรากดเหมือนกันเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะถือว่าการเก็บเนี่ยจะสำเร็จเลย หรือถ้าเกิดเราขี้เกียจเล่นก็เหมือนกันครับ สามารถที่จะปล่อยรอเวลาได้นะครับ อันนี้ก็ลองดูแล้วกันเหมือนกัน 3 อันกดเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับ ทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ การขุดแร่ครับ ก็ถ้าเกิดเราเจอสัญลักษณ์แบบนี้คือสามารถขุดแร่ได้นะครับ ก็จะใช้พวก pickaxe อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวผมขุดสัก 5 ชิ้นก็แล้วกัน จัดไป ก็สามารถปล่อยอัตโนมัติเหมือนเดิมก็ได้ หรือเราจะกดเองก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าแสงสีเหลืองๆเนี่ยมาตรงแร่ก็กดเลย แบบนี้ครับ เหมือนแนวดนตรีอ่ะ เออ นะ ก็สามารถกดได้เลยแบบนี้ครับผม คำถามต่อมาคือ ถ้าเกิดอุปกรณ์เก็บของเราพังทำไงใช่ไหมครับ มันมีคำสั่งสร้างเลยนะท่านผู้ชมเปิดเมนูมานะ ไปที่ profession เนี่ยเห็นไหม เออ มันจะมีหลายเมนูด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น crafting เนี่ย มันก็จะมีการ craft พวกอุปกรณ์ด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็จะใช้แร่ไง เพราะนั้นเราได้แร่มาอย่าใช้หมดกันละกันเก็บไว้บ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหมดจริงๆก็ไม่เป็นไรนะ คือมันสามารถไปซื้อได้อยู่ดีถูกไหมครับ เออ มันก็ไปซื้อได้ จะเก็บเองก็ได้ซื้ออะไรเองก็ได้ ส่วนเบ็ดตกปลามันจะอยู่ในหมวดของ crafting นะครับ อันนี้ก็ลองดูกันแล้วกันเนาะ ก็นอกจากใช้ไอเทมตามที่เขาบอกแล้วก็ใช้เงินแล้วก็ใช้พลังงานด้วยนะครับ และทีนี้เนี่ยมันจะมีตัว quest ด้วยนะ อันนี้ครับ catering มันจะเป็น quest ให้เราไปเก็บเกี่ยวทรัพยากรหรือว่า craft ของแล้วก็ไปส่งเหมือนกับมาส่งให้ NPC อะไรเงี้ย เราก็ได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วย เช่นอันนี้ผมกำลังเก็บแร่อยู่ เดี๋ยวยกอีกตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกัน เก็บอันนี้ก็แล้วกันนี่นี่นี่เราสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วกด accept เป็นการรับ quest เสร็จแล้วเราก็คลิกเข้าไปได้อีกนะครับ กดคำว่า gathering มันก็จะเดินไปยังสถานที่ที่เก็บของให้เราเลยนะครับ และถ้านั้นไม่พอนะครับ ไอ้ตรงบริเวณระบบ quest ด้านขวา มันจะมีแท็บหนึ่งขึ้นมาคือแท็บ profession ใช่ไหมเออ นั่นแหละ มันก็จะสามารถคลิกเพื่อที่จะเดินไปยังสถานที่ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ ก็เรียกได้ว่าโคตรสะดวกสบายเลยนะครับ นอกจาก quest บริเวณนี้แล้วนะครับ มันยังมี The Master ด้วยนะ ก็คือเราจะต้องทำ quest ถึงตามที่กำหนดก่อน คือพูดง่ายๆคือทำไปเรื่อยๆนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเราจะทำ quest กับ The Master ได้ก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้ทำทุกวันนะครับ เพราะว่าไอ้ quest commission เนี่ยวันหนึ่งมันทำได้ 7 ครั้งนะครับ เอาล่ะเรามาว่าด้วยเรื่องของความเก่งของตัวละครกันแล้วกันนะครับ อันดับแรกเลยคือกระเป๋าครับขวาบนนะครับ มันเพิ่มความเก่งให้ได้ยังไงอ้าวเวลาเราได้ของมาไง ก็ลองมาเปิดดูเผื่อได้ไอเทมใหม่ๆมาอะไรเงี้ย พอเราได้ไอเทมใหม่ๆมาปุ๊บก็สามารถกด Auto Equip มันก็จะใส่ของที่ดีที่สุดให้อัตโนมัติอะไรงี้ อย่างเช่นก่อนหน้านี้เนี่ยผมลง dungeon เนี่ยเราได้ตัวนี้มาใช่ไหมเกือบจะไม่ได้ใส่แล้วครับ ลืมมากด Auto Equip ส่วนอันต่อมาก็ข้างๆกับกระเป๋าเลยก็คือระบบ skill นั่นเองครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เพิ่มความเก่งให้เราโดยตรง แต่ว่าจะเอาไว้เปลี่ยนรูปแบบการเล่นของเรานั่นเอง ซึ่งเดิมทีนักเวทเนี่ยจะเป็นสาย DPS ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปเล่นสาย support เนี่ยมันก็เปลี่ยนได้ไง ก็คือแค่เลือกแล้วก็เลือก skill แล้วกด equip แค่เนี้ยมันก็จะกลายเป็นสาย support แล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องดูว่าตัวเองอยากจะเล่นโดยใช้ท่าอะไรเป็นหลักนะครับ ซึ่งมันสามารถเลือกได้ทั้งตัว skill นะครับแล้วก็ตัวของความสามารถแฝงของ skill ส่วนนั้นซ้ายบนนะครับมันยังมี passive skill ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเลือกได้แค่ 4 อันนะครับ อันแรกเป็น special นะอันนี้คือเลือกได้แค่เลนซ้ายสุดเท่านั้น ส่วนอันนี้ก็คือแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ เลือกได้ทั้งหมด 3 อันด้วยกันนะครับ ช่วงแรกผมก็เลือกอย่างนี้แหละ เพิ่มพลังโจมตีนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเป็นต้นครับ ส่วนต่อไปนะครับขอพูดถึงเรื่องการอัปเกรดพวกอุปกรณ์ก่อนแล้วกัน ซึ่งการอัปเกรดเนี่ยมันก็จะมี 4 รูปแบบด้วยกันครับ อันแรกเป็นระบบ core นะครับ ก็จะเห็นว่าอาวุธแต่ละอันของเราเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาใช้ในการเลื่อนขั้นเจ้า core ได้นะครับ คือไอ้พวกเนี้ยเราไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วก็สามารถเลือกนะครับ แล้วก็สามารถมากดอัปเกรดได้นะครับ มันก็จะมีค่า status เพิ่มขึ้นหมดเลยเห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวพอเราอัปเกรด core ไปจนถึงเลเวล10ครับ มันจะมีแต้มมาให้เราเลือกอัปเกรดด้วยนะครับ ว่าเราจะอัปเกรดเกี่ยวกับอะไร เช่นโจมตีเจาะเกราะอัตรา cri อะไรพวกเนี้ยนะ พลังโจมตีก็จะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ส่วนที่เกี่ยวกับการป้องกันก็คือจะอยู่ด้านขวา เพิ่ม HP ด้วยอะไรด้วย แล้วก็ด้านล่างนี่มันจะเกี่ยวกับเรื่องของการ heal อะไรเงี้ย สายสนับสนุนก็จะมาอัพตรงนี้กันนะครับ ส่วนนั้นต่อไป enchanting นะครับ ซึ่งอันนี้คือการตีบวกพวกอุปกรณ์นั่นเองครับ โดยมันจะใช้แต้มอันนี้ มันก็ได้จากการเล่นตามกิจกรรมต่างๆเนาะ มันแจกมาเป็นระยะระยะนะครับ ก็คือกดตีบวกได้เลยครับ แค่นี้แหละ ส่วนอันต่อมาอัปเกรด Trinket Slot นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือมันจะมีตัวของสล็อตที่เราสามารถอัปเกรดแล้วมันจะอยู่กับเราไปเลยตลอดถาวรนะครับ โดยไอ้5อันนี้เนี่ยมันก็คือพวกเครื่องประดับของเรานั่นแหละ ถ้าเกิดเราเปิดตัวของอุปกรณ์มาเห็นปะ มันคือพวกเครื่องประดับของเรานั่นแหละ5ส่วนนะครับ ก็คือสามารถอัปเกรดแล้วมันก็จะฝังอยู่ตรงนี้เลยนะครับ5อัน นั่นหมายความว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเปลี่ยนอุปกรณ์ไปอ่ะพวกค่า status เหล่านี้มันจะไม่หายไปด้วยครับ ส่วนนั้นต่อมา engrave นะครับ มันคือการติดตั้งไอเทมเข้าไปในอุปกรณ์ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างเช่นอันนี้มันเป็น costume ที่ผมได้มาจากการเล่นตามเนื้อเรื่องตามภารกิจอะไรเงี้ย มันก็จะบอกว่าเฮ้ยเราสามารถ engrave ได้นะ แล้วจะ engrave อะไรมันก็มีบอกเห็นไหมครับ HP พวกเกราะพวก damage อะไรเงี้ย แล้วไอ้พวกนี้หามาได้ไงใช่ไหม เราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เกมเนี้ยมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้บ่งบอกว่าไอเทมชิ้นเนี้ยหามาได้ยังไง เช่นนี้เขาบอกว่าได้มาจากการ craft นั่นเองครับ แต่ว่า craft ต้องเลเวล30 โน่นเลยนะถึงจะ craft ได้ ส่วนอันต่อมาอันนี้คือเหมือนกับเป็นแต้ม skill point ให้เรามาอัปเกรดเป็น status เพิ่มเติมครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 สายเหมือนกันก็คือ Attack Defense แล้วก็ Support สมมติว่าผมอัพอันนี้ไปขั้น 10 ใช่ไหมครับ ขั้น 2 มันก็จะเด้งออกมา แล้วก็ต้องมาเลือกว่าเราจะเอาอะไรอะไรเงี้ยก็คือเป็นการเจาะเกราะใช่ไหมแล้วก็อันนี้ความแม่นยำ cri อะไรเงี้ยก็สามารถเลือกได้ เราแค่คลิกย้ำไปอีกทีนึงมันก็จะถอน skill นี้ออกให้นะครับ ก็คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรอ่ะ ส่วนด้านบนคือ profession จำตอนที่เราไปทำ quest ส่งของได้ไหม ที่เกี่ยวกับระบบ life skill อ่ะ นั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าเลเวลของส่วนนั้นมันอัพเนี่ย เราก็จะได้รับแต้มมาอัปเกรดเช่นเดียวกันครับ เผื่อใครจำไม่ได้นี่ไง อยู่ข้างๆกันเลย profession จำได้ใช่ไหมเออเนี่ยไอ้พวกนี้แหละไปทำทำทำกันมาซะ ส่วนนั้นต่อมา companion กับ spirit นะครับ ซึ่งมันจะใกล้เคียงกันอ่ะไอไปดูก่อน companion คือจะเป็นสัตว์ที่มันออกมาช่วยเราใช้ skill ได้ใช่ป่ะเออนั่นแหละนะก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ โดยการเปิดกาชาปองมาแล้วได้ซ้ำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยพาไปให้ดูแล้วกันเปิดที่ไหนเนาะอันนี้ผมมีแล้วก็อัปเกรดไปเลยกันแล้วกัน แล้วดูด้านซ้ายบนต่อนะครับ ก็จะมีพวกสัตว์เลี้ยงกับพวกสัตว์ขี่ด้วยใช่ไหมอันนี้ก็นำเสนอไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เวลาจะอัปเกรดเหมือนกันนะ หาตัวซ้ำให้ได้ก่อนนะครับ ส่วนเมาส์ก็คือสัตว์ขี่ อันนี้อัปเกรดได้โดยการให้อาหาร แต่ว่าตัวที่เราได้มาเนี่ย มันอัปเกรดยากมากเลยอ่ะ คือให้เยอะมากเลยกว่าจะขึ้นอ่ะ สำหรับกาชาปองก็จะอยู่ตรงนี้ข้างๆกันเลย summon นะครับ ก็เข้ามาแล้วจะเห็นว่ามันมีการ์ดอันนี้ผมซื้อมาแล้วใช้เงินในเกมซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ 6,000 เพชรนะครับ ได้ฟรีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวผมก็จัดเลยกันละกันลุ้นๆกันไปได้อะไรเอ่ย ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะมีแค่อันเดียวที่ดีสุดก็คืออันนี้นะครับเปิดหมดเลยก็แล้วกันมา ก็ส่วนใหญ่เป็นสีขาวกับสีเขียวเนาะ แล้วก็สีม่วง1ใบครับผม ส่วนอีกตู้หนึ่งเป็นตู้พวกสัตว์เลี้ยงนะ อันนี้จะใช้แต้มอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเปิดไปก่อนอันนี้แล้ว เดี๋ยวเอาบรรยากาศให้ดู ดูดีว่าจะได้ตัว rare อะไรเขาบ้างไหม มีสีน้ำเงินด้วย เดี๋ยวเปิดอีก ค่า CP เด้งเลยทันทีนะครับ แค่มีตัวละครพวกนี้อยู่ใน ID เราอะอุ้ยมีสีม่วงโผล่มาตัวหนึ่งโอเค ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ แล้วก็พวกนี้มันมีแจกฟรีด้วยนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปดูที่อีเวนต์อ่ะ จะเห็นว่ามันจะมีบางกิจกรรมอะครับ อย่างเช่นอันเนี้ย คือมันจะมีการแจกพวกสัตว์เลี้ยงฟรีด้วยเห็นไหมครับ แต่ว่าเราจะต้องไปทำตามภารกิจที่กำหนดก่อน เช่นให้ไปทำ quest ประจำวันทำ side quest ไป battleground อะไรเงี้ย ไปทำก็คือมันเป็นสิ่งที่ผมสอนไปก่อนหน้านี้หมดแล้วอะพวกเนี้ย ยกเว้น solo dungeon ผมยังไม่ได้ลงนะครับ นั่นแหละ พอเราลงเสร็จปั๊บเนี่ย เราก็จะได้ตั๋วมาเปิด แล้วก็ลุ้นกันอีกทีว่าเราจะได้ตัวอะไรเห็นไหมครับ เนี่ยมันมีแจกฟรีด้วยเห็นไหม แล้วก็จะมีตัว Mission Event อันนี้คือทำตามภารกิจที่กำหนดคราวนี้เราจะได้ตัวการ์ดนะครับเป็นระดับโอ้ Legendary นะแต่นี้อาจจะต้องใช้เวลาในการทำนิดนึงครับเพราะว่าบางกิจกรรมอ่ะมันไม่ได้สามารถทำได้วันเดียวหมดไงอย่างเช่นไอ้ profession อ่ะวันหนึ่งมันทำได้7 quest ป่ะประมาณนั้นอ่ะมันก็จะไม่สามารถที่จะทำได้ภายในวันเดียวอันนี้ก็ต้องค่อยๆทำกันไปแล้วก็ยังมีอันนี้ด้วยนะครับก็ลักษณะเดียวกันไปทำ quest ตามที่กำหนดเนาะคราวนี้ก็จะได้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับที่ออกมาช่วยใช้ skill ได้เนาะระดับ Legendary เหมือนกันนะครับอันนี้คือพวกนี้ฟรีนะแต่ว่าต้องขยัน ส่วนพวกเพชรฟรีผมก็ได้จากนี่แหละกิจกรรมประจำวันเอยอะไรเอยเนี่ยได้เพชรฟรีก็มีจากในเนี้ยนะแล้วก็มีพวก achievement ต่างๆด้วยเนี่ยก็ลองดูแล้วกันครับเกมนี้มันแจกเยอะเหมือนกันนี่ไงนี่ไงได้เพชรแล้ว และนี่ก็คือระบบคร่าวๆของเกมนี้นะครับก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่ามีค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับงั้นก่อนจากลากันไปเราไปดู setting กันเลยดีกว่าอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งแน่นอนว่ามันสามารถปรับพวกกราฟิกต่างๆได้ที่ด้านซ้ายบนเลยนี่นี่นี่เห็นไหมอันนี้คือปรับสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับอันนี้คือมันปรับให้นะแล้วก็อันนี้เนื่องจากเล่นใน PC ไงก็เลยจะมีปรับโหมดขนาดหน้าจอด้วย Full Screen ไหมนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเป็นต้นครับ อ๋อแล้วก็คนที่เล่นใน PC เนี่ยมันก็สามารถปรับปุ่มได้นะคือบางทีแบบไม่ชอบเลยกด E ในการแบบกระโดดหลบอะไรเงี้ยไม่ถนัดอะไรเงี้ยอาจจะเปลี่ยนเป็นตัว Shift อะไรเงี้ยก็สามารถมาเปลี่ยนในตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีเรื่องของเวลาและภาษานะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีบอกเวลาของเซิร์ฟเวอร์อยู่ด้วยซึ่งมันเร็วกว่าประเทศไทย1ชั่วโมงเนาะเร็วกว่าในประเทศไทย1ชั่วโมงนะครับแล้วก็ภาษาตามที่เห็นครับว่าไม่มีภาษาไทยในขณะนี้นะ